ในทางพระพุทธศาสนา เชื่อว่า มนุษย์เกิดมาจากภาวะบุญและบาป ซึ่งเกิดจากการได้กระทำ ในทางที่ดี มีการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ในทางหลักของพระพุทธศาสนา เน้นนักหนาว่า นัสยมนุษย์ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องทำดี เท่านั้น จึงจะเกิดมาแล้วจะได้เป็นคน ถ้าหากเน้นทำชั่วแล้วไซ โอกาสที่จะได้มาเป็นมนุษย์นั้น คงจะยากมาก ถ้าหากแม้นเรา ซึ่งเป็นชาวพุทธ ก็คงจะเข้าใจกันดีว่า สิ่งที่พระสัมมาสัมพระพุทธเจ้าเคยสอน ก็มักจะย้อนให้เรา ได้เห็นอดีตในทางที่เคยปฏิบัติกันมา และก็เน้นให้มนุษย์ได้เห็น สิ่งที่เป็นมา และก็เป็นไป ในภาวะของกฎและกรรมแห่งบุญ มนุษย์จึงมีทุน แห่งความเชื่อ กันโดยทั่วไป ว่าบุญและบาปนั้น สามารถนำเรา มาเป็นมนุษย์ได้ เรื่องอย่างนี้ มันจึงเป็นความเชื่อระหว่างบุคคล ที่มีฐานแห่งความเชื่อมั่น ในเรื่องของความดี และความชั่ว